เช็คด่วนกทม.เปิดไทม์ไลน์สถานที่เสี่ยงใหม่กว่า100จุดกระจายในตลาดสด วัด ห้างสรรพสินค้า เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 64 กรุงเทพมหานครได้อัปเดตไทม์ไลน์เพิ่มเติมสถานที่เสี่ยงโควิด-19 ระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 8 พฤษภาคม 64 ข้อมูลณ วันที่ 12 พฤษภาคม 64 รายละเอียด ดังนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ดังกล่าวส่วนใหญ่จะเป็นตลาด ซึ่งกระจายตามกรุงเทพและปริมณฑลนอกจากนี้ยังมีวัดดังและร้านอาหารรวมทั้งห้างสรรพสินค้าด้วย โดยสามารถเช็คได้ตามรายการข้างล่าง เช่น วัดโสมนัส วัดสุนทรธรรม ซีคอนบางแค ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดคลองเตย ตลาดโกบอ ตลาดนางเลิ้ง เซเว่นอีเลฟเว่น โรงแรม ปรินซ์พาเลซ ตลาดเทเวศ ตลาดภูมิใจ สมุทรปราการ ตลาดสวัสดี ตลาดโบ๊เบ๊ โอเคโมบาย ป้อมปราบศัตรูพ่าย ร้านเอกข้าวสาร ข้าวมันไก่ ประตูน้ำ เดอะมอลล์บางแค เซ็นทรัลสีลม ตลาดนางลิ้นจี่ ตลาดห้วยขวาง ตลาดมีนบุรี ตลาดมหานาค ตลาดมหานาค ตลาดบางกะปิ ปิด ขายผักผลไม้ เซ็นทรัลเฟสติวัล อีสต์วิลล์ ร้านเบนคาลา ลาเมล ร้านสายไหมใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง รักษาสุขภาพนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากมติชนออนไลน์